วันนี้เราอยู่กันที่เรือหลวงช้างเรือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือ การควบคุมคุณภาพของกรมอู่ทหารเรือจะเป็นอย่างไร ตามผมมารับชมกันได้เลยครับ
ครับในส่วนของวันนี้นะครับเราจะมาตรวจวัดในส่วนของเครื่องทำความเย็นนะครับ ซึ่งก็จะมีคอมเพรสเซอร์นะครับ เครื่องทำความเย็นแล้วก็น้ำทะเลระบายความร้อนเครื่องทำความเย็นที่อยู่ด้านล่างของตัวเรือนะครับ
ในตอนนี้นะครับเราอยู่ในห้องเครื่องจักรช่วย จะมีการตรวจวัดค่าต่างๆ ของเครื่องยนต์กำเนิดไฟฟ้า และปั๊มน้ำทะเลระบายความร้อนของเครื่องทำความเย็น เช่น การวัดค่าความสั่นสะเทือน การวัดอุณหภูมิความร้อน การวัดความเร็วรอบมอเตอร์ การวัดค่ากระแสและแรงดันไฟฟ้า ซึ่งเมื่อได้ค่าวัดที่เป็นตัวเลขแล้ว จะนำมาเทียบกับค่ามาตรฐาน เราก็จะทราบได้ว่า เรือมีอุปกรณ์ใดที่ผิดปกติหรือไม่ หากมีก็จะส่งทีมวิศวกร และเจ้าหน้าที่เข้ามาดำเนินการซ่อมทำต่อไปนั่นเองล่ะครับ
เดอะ ทรัสเต็ด ด็อคยาร์ด